ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูพืชอีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่ในสวนผมเนี่ยกำลังเริ่มปลูกร่วมกับสวนป่าไปนะครับ ก็เขาเรียกต้นหมากนะครับ หมากก็ถือว่าเป็นพืชอีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่ปลูกได้ แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกพื้นที่จะปลูกได้นะครับ ถ้าอย่างโซนตะวันออกหน่อย หรือว่าโซนภาคใต้หน่อยที่ฝนเขาตกชุกนะครับ ก็จะปลูกได้แทบทุกพื้นที่ของเขาเลย ขอให้น้ำไม่ท่วมขังแล้วกัน แต่เขาชอบดินแบบชุ่มๆนะครับ ที่ลุ่มๆหน่อย แต่ถ้าเป็นภาคใต้แถวภาคตะวันออกเนี่ย ที่เชิงเขาที่บนเขาหน่อยก็ยังปลูกได้นะครับ เพราะว่าดินเขาฝนเขาดีกว่าภาคอีสานนะครับ ถ้าโซนอีสานบ้านผมนี่ก็อย่างว่านะครับ ก็ปลูกได้เป็นบางพื้นที่ตามบริบทของพื้นที่นะครับ บางแปลงบางสวนอาจจะปลูกไม่ได้เลย อย่างสวนผมก็ปลูกเป็นได้เป็นบางจุดนะครับ ตามร่องน้ำตามขอบบ่อปลานะครับ ก็จะปลูกได้ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ภารกิจวันนี้ของผมก็อยู่จุดนี้นะครับ นี่แหละ ก็พวกนี้เป็นกล้าที่ผมเพาะไว้นะครับ ก็ใส่ตะกร้าแบบนี้ แล้วก็เอาลูกหมากเนี่ยมาเรียงเลยนะครับ ผมใช้ขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวเก่า แช่น้ำให้เขาเน่าซะก่อนนะครับ แล้วก็เอารองไอ้ใส่ตะกร้าอย่างนี้แหละ แล้วก็เอาผลหมากเนี่ยกลมๆเนี่ยเรียงเลยนะครับ เรียงแล้วก็กลบด้วยขุยมะพร้าวอีกทีนึง แล้วก็รดน้ำช่วงฤดูฝนนะครับ เนี่ยผ่านฤดูฝนมาเขาโตได้ประมาณนี้แหละ ผมก็ถอนออกมาใส่ถุงไว้นะครับ เนี่ยก็ทำไว้เตรียมไว้ เตรียมสำหรับปลูกฝนหน้านะครับสำหรับปีนี้แหละในฤดูฝนนะครับ ก็ถือว่าโตเร็วอยู่นะ คือแบบตะกร้าเพาะนี่ไม่มีดินเลยนะครับ มีแค่ไอ้ขุยมะพร้าวเขาก็โตได้ประมาณนี้ เพราะว่าไอ้ผลของเขานี่ใหญ่อยู่ ที่เขาเก็บสะสมอาหารไว้เลี้ยงลำต้นเขานะครับ <coughs> ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูในสวนผมที่เริ่มปลูกไปนะครับ ปลูกได้ปี2ปีแล้วแหละ ต้นหมากที่ปลูกในสวนผมนะครับ ก็จะอยู่ริมร่องน้ำตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นทางน้ำไหลนะครับ ในฤดูฝนเนี่ยจะมีน้ำท่วมขังนะครับ ตรงนี้ก็ระดับน้ำเขาก็จะสูงประมาณสักครึ่งหน้าแข้งเรานี่แหละ มีบางจุดก็สูงสักหัวเข่านะครับ ผมก็จะปลูกซ้ายขวาสลับกันไปเลยนะครับ ก็ผมก็มาขุดดินตรงนี้แหละ เอาไปเพาะต้นหมากนะครับเดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับ ที่ผมปลูกไว้ <coughs> อย่างพวกนี้ปลูกเมื่อ ฤดูฝนเมื่อกี้นะครับ ต้นหมาก ก็จะริมทางน้ำตรงนี้เลย ดินเขาก็จะชุ่มๆหน่อยนะครับ หน้านี้ เขาอยู่อย่างนี้ได้ ถัดจากต้นหมากมาผมก็เสริมกาแฟเข้าไปได้ โซนนี้กาแฟก็รอดนะครับ มีกาแฟ มีต้นกล้วยก็มาปลูกได้ เสริมได้ แล้วก็มีหม่อนได้ด้วย ต้นหม่อน หม่อนกินลูกนะครับ อย่างมุมนี้มันเป็นต้นไม้ มันชิดเกินไป ผมก็ไม่ได้ปลูกต้นหมากนะครับ จริงๆต้นหมากเนี่ยเราสามารถปลูกแบบห่างกันแค่เมตรต่อเมตรได้เลยนะครับ เพราะว่าต้นหมากทรงพุ่มเขาไม่ได้โตมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไปบดบัง ร่มเงาให้แสงต้นไม้อื่นหรอก แล้วก็ต้นเขาไม่ได้ใหญ่นะครับ เนี่ยอย่างต้นนี้ กล้วยก็อยู่ตรงนี้ไปเลย ตรงนี้ข้างๆเป็นต้นกระบกนะครับ ข้างบนคือเป็นป่านะครับ ต้นกล้วยอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวต้นหมากเขาก็จะโตท่วมต้นกล้วยไปเอง ส่วนต้นหม่อนก็ยังอยู่ตรงนี้ ต้นหม่อนก็อยู่ด้านล่างนะครับ สลับมาอีก จากตรงนี้ก็จะเป็น นี่เป็นกาแฟนะครับเนี่ย กาแฟที่ปลูกไว้ กาแฟก็อยู่ด้านล่างไป ตรงนี้ก็ดินชุ่มๆ ปลูกกาแฟรอดเหมือนกัน เนี่ยก็เป็นต้นหมากมาอีกนะครับเนี่ย นี่ก็ต้นหมากอีก ถัดมาเป็นกาแฟ มีต้นกล้วย มีกอไผ่ด้วย ไผ่นี้ก็มาเสริมๆนะครับ ไผ่ป่า ตรงนี้น่าจะเป็นไผ่ป้องห่างนะครับ ใช้ในการจักสาน กระเถิบมาตรงนี้ เป็นต้นหมากอีกทีหนึ่งนะครับ ต้นหมาก แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกาแฟ ไอ้พวกที่เดินผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย ปลูกเมื่อฝนที่แล้วนะครับ เพิ่งผ่าน ยังไม่ถึงปีนะครับ เนี่ย ฝั่งนี้ก็เต็มเลย ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็ยาวๆไปนู่นนะครับ เหมือนกัน ฝั่งด้านนู้น ก็น่าจะมีสัก100กว่าแล้วแหละที่ผมปลูกไปหลายหลายจุดนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นต้นหมาก ขยับมาด้านหลังนี่เป็นกาแฟนะครับ กาแฟเขาไม่สูงมากอยู่แล้ว เขาอยู่ด้านล่าง กระเถิบมานี่เป็นยางนา ต้นน้อยนา ต้นกล้วย เดี๋ยวดู ไอ้พวกนี้ปลูกเมื่อปี ฝนก่อนๆนู้นผ่านมา1ฝนแล้ว ตัวนี้ปีกว่าๆนะครับ โซนนี้ <coughs> มาปลูกก่อนเขาก็นะ โอ้ โตได้เยอะเลยแหละ สูงเนี่ยระดับหัวไหล่ผมแล้วนะครับเนี่ย ลำต้นเขาเริ่มโตแล้ว ก็พวกนี้ รดน้ำเฉพาะปีแรก ปีที่2นี้ไม่ได้รดน้ำแล้วนะครับ ส่วนด้านนู้น ก็ยังรดน้ำอยู่ รดไปรอบนึงแล้วแหละ เพราะว่าแต่ดินเขายังชุ่มอยู่ ก็ยังโอเคอยู่ นี่เป็นกาแฟเนาะ กระเถิบขึ้นมา ก็มีอะไรมาปลูกเสริมได้ด้วยเนี่ย พวกสับปะรดนะครับ มีต้นหม่อนเหมือนเดิม อันนี้ต้นอะไรล่ะ อันนี้น่าจะเป็นไม้ใหญ่ขึ้นไปอีก น่าจะทรงพุ่มประมาณสัก10 เมตรนะครับชะมวง ที่เขาไปทำหมูชะมวงครับ รสชาติเปรี้ยวๆ มีสับปะรด มีกล้วย ตรงนี้ต้นหม่อนเหมือนเดิม ต้นหม่อน ต้นหม่อน ตรงนี้ก็กลายเป็นต้นหมากนะครับ มันก็จะสลับกันไปอย่างนี้แหละ ผมปลูกปนๆกันไป ต้นหมาก กาแฟ <laughs> กล้วย ต้นหม่อน คือเขาอยู่ร่วมกันได้นะครับ อย่างต้นหม่อนเนี่ยเราไม่ได้ให้สูงเกินไปอยู่แล้ว ถ้าให้สูงจริงๆก็ได้ 5-6 เมตรได้อยู่นะ ต้นหม่อนพวกนี้ ส่วนหมากเนี่ยเขาขึ้นไปเป็นนู่นแหละ อายุเยอะขึ้นไปเป็น10กว่าเมตร 20 เมตรได้นะครับพวกนี้ ส่วนกาแฟก็อยู่ด้านล่างอยู่แล้ว ทรงพุ่มนะครับ อย่างมากก็3 เมตร 4 เมตร เจอแมงแคงแล้ว หอมมาก กลิ่นแมงดาเลยนะครับ แต่ว่าเจอตัวเดียวไป ปล่อยไปละ ต้นกล้วย <coughs> ของผมก็จะปลูกไปประมาณนี้นะครับ ต้นหมาก เพราะว่าไอ้พื้นที่ของผมเนี่ย มันก็จะเหมาะสมเฉพาะบางโซนนะครับ ที่จะปลูกต้นหมากได้นะครับ ก็อย่างพื้นที่ด้านในมันเป็นป่าไปแล้ว ถ้าเราไปปลูกด้านในเขาก็จะโตช้าหน่อยก็เลยโดนป่าบดบังแสงนะครับ เพราะว่าของผมไม่ได้ปลูกร่วมสวนป่ามาตั้งแต่แรก ก็เป็นอีกพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เอามาเสริมก็จะต้องหาจุดที่ปลูกเป็นอย่างนี้แหละ ริมบ่อน้ำปลูกได้นะครับ ตามคันนงคันนาที่คันนาใหญ่ๆหน่อยก็ปลูกได้ ที่ลุ่มๆหน่อยปลูกได้ ทางน้ำไหลแบบของผมนี้ไหลลงมาจากภูเขานะครับ ก็ปลูกได้เป็นทางน้ำไหลอย่างนี้ เนี่ยเวลาน้ำมามันก็จะขึ้นมาถึงมุมนี้นะครับ เนี่ยน้ำ ตัวนี้ก็จะปลูกได้ริมๆแบบนี้ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพืชที่ปลูกเสริมเข้าไปได้ เป็นแหล่งสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับ ดูดิ มันมีผักอันนี้ด้วย เกิดตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ปลูกนะครับ แก้ช้ำใน ใบบัวบก หอมจริงๆ ก็ไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ถ้าใครมีพื้นที่เหมาะสม ถ้าอยากจะปลูกก็ปลูกได้ ถ้าใครมีพื้นที่เหมาะๆเลย ถ้าไร่หนึ่งยังไม่มีต้นไม้เนี่ย โอ้โห ก็ปลูกได้เป็นพันต้นนะครับ ต้นไม้ไม่ได้เกะกะพืชชนิดอื่น ปลูกใกล้ๆต้นไม้ชนิดอื่นได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ พามาดูพืชอีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่ผมปลูกเสริมเข้าไปกับสวนป่าของผมนะครับ ไปแล้วทีนี้